สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่นะคะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ ให้กับชาวกุมแล้วก็ชาวส่องทุกท่านนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ อันนี้จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นดวงรวมๆพลังงานรวมๆนะคะ ไม่สามารถฟันธงได้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ค่ะ NHOINA หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเอาครบ3ใบแล้วนะคะ พูดเพลินนะคะ วันนี้มีไพ่ Oracle 3 ชุดมาฝากกันเลยนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีจะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ โอเค พลังงานของคุณนะ พฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวกุม โอเคเลยนะ ถือว่าดีอยู่นะตรงนี้นะคะ พลังงานของคุณใบแรกนะคะ ชาวกุม gratitude นะคะ be grateful for every share moment นะคะ โอ้ เหมือนกับมีความซาบซึ้งใจในเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ในความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูล การ support นะคะ หรืออาจจะได้มาเจอกัน ได้มาเฉลิมฉลองนะคะ ค่ำคืนอันแสนวิเศษ หรือว่าช่วงเวลาจิบน้ำชายามบ่าย หรืออะไรบางอย่างไม่รู้ แต่ว่ามันเหมือนแก้วไวน์เลยนะ <laughs> แต่อันนี้มันดูเหมือนพระอาทิตย์นะคะ อาจจะมาเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างกันก็ได้นะคะ Celebrate the miracle of your meeting อาจจะได้เจอนะคะ แสดงว่าบางทีอาจจะเป็นความรักของคนโสดก็ได้นะตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีโอกาสได้เจอกันในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวกุมนะคะ เจอกันในงานเลี้ยงงานประชุมอบรมสัมมนานะ ไปงานแต่งไป งานอะไรที่เป็นการเฉลิมฉลองนะ เรื่องราวดีๆนะคะ หรือแฟนคลับ meeting อะไรบางอย่าง <laughs> นะคะ มีโอกาสได้เจอกันนะ หรือคนที่มีคู่นะคะ ความรักทางไกลอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกันหรือเปล่า ให้หายคิดถึงกันแล้วนะคะ ใบต่อไปค่ะ balance นะคะ Find the balance between giving and receiving โอ้ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวของการปรับจูนความต้องการอะไรบางอย่าง เข้าหากันนะคะ อาจจะมีก่อนหน้านี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมแล้ว เป็นทั้งผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับนะคะ ให้อะไรตอบกลับคืนมานะ ในความต้องการที่พอดีต่อกันนะคะหรือการปรับตัวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีพื้นที่ส่วนตัวที่ ผ่อนคลายสบายๆดูไม่อึดอัดนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของ การพูดนะคะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รับกำลังใจนะคะสิ่งดีๆจากเขานะคะไม่ใช่แค่คุณที่อาจจะคอย เป็นห่วงเป็นใยเขามากจนเกินไปนะเขาก็เป็นห่วงคุณเช่นกันนะให้ใจกลับมาเช่นกันนะคะชาวกุม ดูกันต่อนะ devotion ค่ะ Devote in love นะคะ a gift of the soul ว้าว เป็นความรักที่เหมือนกับว่าอุทิศนะคะอุทิศแรงกายแรงใจนะคะใคร บางคนนะอาจจะเป็นกุมหรือเขาก็ได้นะคะไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ที่เป็นคนคลั่งรักมากๆนะคะเป็นพ่อแบบเขาเรียกอะไรนะ พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่ม <laughs> นะคะหรือคอยช่วยเหลือดูแลทุกอย่างเลยก็ได้นะคะความรักระหว่างคุณกับเขานะคะเหมือนเป็นของขวัญนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลประทานมาให้นะคะให้ได้มาเจอกันนะอารมณ์แบบนี้นะคะ Believe in yourself you can do it ว้าวหรือว่ามันเป็นพลังงานของความรักที่ช่วยส่งเสริมให้อีกฝ่ายหนึ่งมั่นอกมั่นใจนะคะใน สิ่งที่ตัวเองต้องการทำอยู่นะคะเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะทำให้เหมือนกับเป็นพลังนะพลังแห่งความรักส่งให้แบบติดปีกโบยบินกันไปแล้วนะคะกล้าสู้กล้าเผชิญกับปัญหากล้าทำอะไรใหม่ๆนะคะกล้าไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จนะคะที่อีกฝ่ายหนึ่งคอยช่วยเหลือผลักดันอยู่ด้านหลังก็ได้นะคะ I will always point you in the right direction ว้าวพลังงานขึ้นมาเหมือนค่อยๆชัดเจนนะแสดงว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกสับสนลังเลนะคะหรือรู้สึกไม่เชื่อมั่นในตนเองนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาคอยให้คำปรึกษานะคะคอยแนะนำแนะแนวทางอะไรบางอย่างนะคะแล้วมันกลับมาในทางที่ถูกที่ควรด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวความรักที่ลึกซึ้งนะคะที่อาจจะเป็นชาวกุมเองนะคะที่คุณเห็นเขานะคะอาจจะหลงเดินทางผิดนะคะหรือไปในทางที่มันไม่ใช่นะคะคุณค่อยๆดึงเขากลับมาในทางที่ถูกต้องก็ได้นะคะในทางที่สังคมยอมรับในทางที่ดีงามสำหรับเขานะคะแล้วก็คอยอยู่เคียงข้าง support เขานะคะเพราะว่าไพ่มันก็มีนะ devotion เป็นความรักที่อุทิศตัวทุ่มเทนะหรือเปลี่ยนให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ชีวิตกำลังล้มเหลวนะคะกลับมาประสบความสำเร็จด้วยการอุทิศแรงกายแรงใจของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะพลังงานที่ขึ้นมานะ I am just a touch away นะคะคิดถึงใช่ไหมหรือเป็นความรักทางไกลนะคะ หรือต้องไกลกันนะในเดือนพฤศจิกายนนะคะรอที่จะได้กลับมาเจอกันหรือเปล่านะ คุณได้นกฟินนะคะ New opportunity นกฟินนี่คือนกกระจอกใช่ไหมนะคะ ตอนนั้นอาจารย์ไปเที่ยวสวิตนะนกกระจอกเต็มเมืองเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็แบบเอ้ยมันก็เหมือนกระจอกบ้านเราเลยนะร้องกันแบบโอ้โหเสียงสนั่นเลยนะคะ New opportunities and choice นะคะ are opening to you now ว้าวแสดงว่าคนโสดความรักดีๆจะเข้ามา offer ให้กับคุณแล้วนะคะตัวเลือกที่เข้ามาเยอะนะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะอาจจะเหมือนกับกำลังสร้างโอกาสใหม่ๆนะหรือกำลังเปิดธุรกิจทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะของชาวกุมนะความรักในเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวไปดูเรื่องราวรายละเอียดกันต่อจากไพ่ทาโร่ค่ะ ค่ะมาดูเรื่องราว จากไพ่ทาโร่กันต่อนะคะชาวกุมนะคะใบแรก The Hermit นะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีกันนะคะความเป็นฤาษีโอ้โหแล้วคุณได้ไพ่เมื่อกี้นะคะเนี่ย อันนี้คือใช่มากนะคะ การที่เป็นไพ่ฤาษีคนที่มีความรู้นะคะคนที่ชอบคิดใช้ความคิดนะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มอบแสงสว่างให้กับคนอื่นแล้วตรงนี้นะคะคุณหรือเขาได้เข้ามานะคะชี้ right direction นะคะหนทางที่ใช่หนทางสว่างให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะหรือช่วยกันนะชี้ทางสว่างให้แก่กันและกันก็ได้เป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันก็ได้นะคะพลังงานของไพ่ฤาษีที่ขึ้นมานะเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะคนโสดอาจจะได้เจอคนดีคนที่ศีลเสมอกันกับคุณแล้วสมดังคำอธิษฐานของคุณแล้วก็ได้นะคะหรือคนที่มีคู่นะคะเหมือนกับว่าเขามีความดีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ดีใจที่คุณยัง สามารถที่จะไปต่อด้วยกันกับความรักตรงนี้ได้นะคะไพ่ฤาษีที่ขึ้นมาใบแรกนะคะ เอาละใบแรกก็สัญญาณที่ดีมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ10ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่ของ8ดาบนะคะ6ดาบด้วยนะคะ ขออีก2ใบก่อนนะ ราชินีเหรียญนะคะพลังงานของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ จริงไพ่ชุดนี้สวยนะแต่ไม่ค่อยได้เอาเขามาใช้ลืมเขาไปนะคะ8ไม้เท้าค่ะโอ้ เรื่องราวของชาวกุมนะอาจารย์ว่ามันเป็นความรักที่เหมือนกับว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาเยอะนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายก็ได้นะแต่ละคนต่างมีภาระหน้าที่การงานหรือภาระความรับผิดชอบนะคะหรือมีหนี้สินหรือการต้องดูแลครอบครัวนะคะ หรือการเหมือนกับทำงานอะไรที่มันโอเวอร์โหลดมากๆก็ได้นะคะทำให้มันเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องราวของความรักนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะแล้วก็มีความเครียดอะไรบางอย่างกับ ภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่มากๆเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าชาวกุมนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะ ว่าความรักเนี่ยมันจะไปต่อกันได้แค่ไหนนะ เพราะว่าเหมือนเราก็เหนื่อยนะคะ เขาก็เหนื่อยกับชีวิตนะคะ แล้วบางคู่ก็อาจจะเป็น6ดาบความรักทางไกลด้วยนะคะ อุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะ เต็ม10คุณก็ได้10ไม้เท้าเลย <laughs> นะคะ ทีเนี้ยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนกับคุณอาจจะมองว่าคุณไม่ได้อยากคาดหวังอะไรมากนะคะ ขอแค่เหมือนกับอยู่ดูแลกันไปนะคะ คอย support คอยให้กำลังใจกันไปแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะหวังให้เขานะพบกับความสำเร็จนะคะ พบกับความมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าเขากำลัง10ไม้เท้ามุ่งหน้าทำงานหาเงินนะคะ เตรียมพร้อมที่จะมาสร้างชีวิตคู่กับคุณนะคะ มามั่นหมายแต่งงาน มาสร้างเรือนหอนะคะ มาทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันกับคุณหรือเปล่านะคะ ว้าว ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เหมือนกับว่าปัญหาอุปสรรคอะไรระหว่าง ที่คุณกับเขาจะต้องช่วยกันแก้ไขเนี่ย 8ไม้เท้า เริ่มเห็นหนทางสว่างแล้วนะคะ มันเริ่มมีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ หรือปัญหาภาระอะไรต่างๆที่แบกรับไว้มันเริ่มบรรเทาเบาบางลงนะคะ ทำให้มันมาเดินหน้ากับเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะเริ่มปลดหนี้ปลดสินได้แล้วนะคะ แบ่งเบาภาระของครอบครัวได้แล้วนะ ก็กำลังเตรียมที่จะได้สร้างครอบครัวของตัวเองสักทีหนึ่งก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะ 5ไม้เท้านะคะ แล้วก็ 1ดาบค่ะ 5เหรียญค่ะ มีไพ่ของเดวิลนะคะ แล้วก็เป็นอัศวินถ้วยนะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เดวิลเป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ9เหรียญนะคะ ทำไมตรงเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนกับว่า พลังงานของคุณกับเขาอ่ะมันดูเหมือนกับห่างกันหรือมันดูไกลกันก็ได้นะคะ เพราะเหมือนกับต่างคนต่างก็ต้องสู้ชีวิตของตัวเองมากๆเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ 1ดาบ คุณกับเขารอที่จะพูดคุยนะคะ เรื่องราวอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่หรือเปล่านะคะ หรือเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้พูดกันนักนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่า เป็นเรื่องราวนะคะของการที่จะมา สร้างครอบครัวหรืออะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ แต่ว่าความเป็นเดวิลที่ขึ้นมานะ แสดงว่า มันอาจจะยังมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเดวิล9เหรียญด้วยนะ เหมือนกับมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นฝั่งเขานะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะ ในการที่จะมั่นหมายแต่งงานนะคะ ในช่วงเวลานี้หรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่า ขอไปก่อนนะ เคลียร์ปัญหาให้มันจบให้มันหมดสิ้นไปก่อนก็ได้นะคะ เนี่ย 5ไม้เท้าแล้วก็1ดาบนะคะ เหมือนชาวกันคุณเองก็เหมือนกับเข้าใจสภาวะสถานการณ์ของเขานะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะอดทนรอมาได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่า อาจจะได้รับความสนใจบ้าง ไม่รับความสนใจบ้างนะ เพราะว่าเขาอาจจะเหมือนกับทำงานหนักแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณน่ะ แต่คุณก็พร้อมนะชาวกุมนะคะ ที่คุณจะเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่นะ ตัวของคุณเองนะ เหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อดทนรอคอยนะ อุทิศตัวนะคะ พร้อมช่วยเหลือ support อีกฝ่ายหนึ่งมากๆนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเหมือนกับปัญหาชีวิตเยอะ มรสุมชีวิตเยอะหรือเปล่านะคะ หรือภาระหน้าที่การงานอะไรที่มันเยอะมากๆนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือเห็นใจกันตลอดนะ ความเป็นอัศวินถ้วยที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปความรักตรงนี้หน่อยนะคะ เหมือนน่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา แต่มันก็อาจจะยังไม่ลงตัวซะทีเดียวนะคะ มีไพ่ The Fool ค่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ มีไพ่ของ The High Priestess ค่ะ เอ๊ะ หรือตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับบางคู่นะ เขาถึงยังไม่สามารถเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างตรงนี้ได้ก็ได้นะคะ 9ดาบนะ เหมือนกับชาวกุมนะ เหมือนคุณอดทนรอคอยเขาก็ได้นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ High Priestess The Fool คุณรอให้เขาโสด รอให้เขาเคลียร์ สถานะของเขาให้ได้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะของ ฝั่งเขาหรือฝั่งเราเนี่ย ยังติดที่จะใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะ อาจจะอยู่ด้วยกันได้นะ แต่ยังไม่พร้อมแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะคะ ยังอยากทำงานหาเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็เต็มใจนะเนี่ย 6เหรียญน่ะ เหมือนเขาให้รอเราก็รอนะคะ แต่ว่า มันก็มีความฝันอะไรบางอย่างนะที่ ที่กุมภ์อาจจะเหมือนกับว่าเมื่อไหร่มันจะไปถึงฝั่งฝันสักทีนึงนะคะ บางทีคุณก็อาจจะเครียดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องรอนานมากจนเกินไปนะ หรือบางทีเหมือนกับอาจจะอายุก็มากแล้วนะคะ รอนานกว่านี้นะ ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันแล้วก็ได้นะคะ ขอดูบทสรุปความรักนะคะของชาวกุมภ์นะคะ พฤศจิกายนนี้ มีไพ่เดอะซันนะคะ สี่ถ้วยนะคะ แฮงแมน <laughs> ทำไมไพ่ใจร้ายจังนะ ให้รออีกแล้วนะ แฮงแมนนะคะ 10ถ้วยนะคะ แสดงว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ เขากำลังเข้ามาสร้างความหวังกำลังใจอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะ The Sun นะคะ การพูดคุยกันถึงเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานการ plan อนาคตอะไรบางอย่างร่วมกันนะ แต่ว่า ภายใต้ The Sun มันมี Hanged Man นะ มันต้องอดทน มันต้องรอคอยนะ สี่ถ้วยนะคะ อาจจะภายใน 3-4 ปีนี้หรือเปล่านะคะ ที่เขาอาจจะสัญญานะคะ ว่าจะเคลียร์ปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ หรือถ้าเกิดเป็นความรักทางไกลก็จะสามารถ มาอยู่ร่วมกันนะคะ มาสร้างอนาคตร่วมกันได้นะ แต่มันอาจจะต้องเหมือนกับใช้เวลาในการที่จะ ก่อร่างสร้างตัวหรือเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างให้มันได้นะ เพราะนั้นเหมือนกุมยังคงรอนะ Hanged Man รออย่างมีความหวังนะคะ รอที่10ถ้วยจะได้มาเป็นครอบครัวนะ หรือได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ อยู่กับเขาอย่างเปิดเผยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ 10ถ้วย Hanged Man นะ นะ ใจเย็นๆไปก่อนก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้ยังไงก็ยังให้คุณรอนะ แต่เดี๋ยวไปดูพลังงานของเขานะคะ ว่าในฝั่งของเขาเนี่ยคือคิดอะไรยังไงนะคะ ดูพลังงานของเขานะคะ โอ้ Chariot ชาวกรกฎก็ได้ หรือเป็นคนไกลก็ได้นะคะ เป็นไพ่อัศวินนะ เขาอาจจะอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจของเขาหรือเปล่านะคะ moving forward เดินหน้าไปกับเรื่องงานเรื่องความสำเร็จของเขานะคะ มากๆเลยก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ หรือเป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาตินะ Chariot นะคะ ราชาไม้เท้านะคะ leadership ด้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะ big ego นะคะ มีอีโก้ที่สูงด้วยนะ หรือเขาอาจจะบ้างานมากๆก็ได้นะคะ ชาวกุมภ์นะ ชาวธาตุเป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่ของ10หรือว่าเขาเองหรือเปล่า 10 ไม้เท้าอยู่ที่ฝั่งเขานะ burden นะ ภาระหน้าที่เยอะเหลือเกินนะคะ เป็นคนที่เครียดมากๆก็ได้นะ stress นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ บางทีอาจจะเหมือนกับคุยกับคุณในสภาพที่แบบ burnout แล้วนะคะ เครียดมากงานหนักมากนะคะ คนคนนี้นะคะ มีไพ่ของ9ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่2ถ้วยค่ะ 3เหรียญนะคะ เหมือนเอาจริงๆอาจารย์ว่าคนคนนี้มีเสน่ห์นะ9ถ้วยนะคะ อาจจะดูเจ้าชู้กรุบกริบมีคนเข้าหาเขาเยอะก็ได้นะ แต่ว่า2ถ้วยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามากที่สุดนะคะ เหมือนกับเขาขาดคุณไม่ได้นะ คุณเป็นเหมือนโซเมทของเขานะคะ หรือมองตาก็รู้ใจแล้วนะคะ spiritual connection ตรงนี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับมั่นใจนะว่าเขาจะต้องไปต่อกับคุณแน่ๆนะคะ3เหรียญนะ ทีมเวิร์กนะคะ ไปด้วยกันได้นะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนที่เหมือนกับพูดคุยในเรื่องงานเรื่องอะไรได้หมดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าเหมือนกับใจเขาก็อยู่กับคุณนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเจ้าสิบไม้เท้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะภายใน 2-3 ปีนี้นะคะ มันอาจจะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดที่มั่นคงกับคุณต่อได้นะคะ ชาวกุม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งของคุณบ้างนะ ชาวกุมนะคะ เอ๊ะวันนี้พลังงานชาวกุมยังไม่ออกเลยนะ The Star นะคะ6ดาบ โอ้คิดถึงเขาใช่ไหม หรือเป็นความรักทางไกลจริงๆนะคะ รอคอยให้เขามาหาหรืออยากเดินทางไปหาเขาแล้วใช่ไหมคะ ว้าว พลังงานชาวกุมขึ้นมาแล้วนะ The Star นะคะ Hope and Healing นะ กุมใจดีกับเขามากๆเลยนะคะ คุณยังหวังเสมอเลยนะคะ ว่าความรักตรงนี้จะเป็นจริงหรือเป็นฝ่ายที่ไปมูไปอธิษฐานขอนะ ให้ความรักสมหวังนะคะ คุณเป็นสายฮิวใจนะ ดูสิ คอยฮิวใจเขาคอย inspiration ให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจกับเขามากๆนะคะ เฟสนะคะ คุณเชื่อในโชคชะตานะ ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะสมหวังนะคะ ในสักวันหนึ่งข้างหน้านี้นะ Justice นะคะ รออยู่นะ รอให้ความสัมพันธ์ชัดเจน รอให้ความสัมพันธ์ได้ มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ หรือรอให้เขาทำวีซ่าคู่มั่นคู่แต่งงานกรีนการ์ดนะคะ อะไรที่เป็นทางกฎหมายให้กับคุณสักทีหนึ่งนะคะ มีไพ่8ดาบนะคะ โอ้ แสดงว่า บางทีคุณก็รู้สึกว่าเหมือนกับมืดแปดด้านเหมือนกันนะ 8ดาบนะคะ บางทีเหมือนดูเขาไม่ออกนะ บางทีเหมือนเขาก็ดูเหมือนรักเรา แต่บางทีก็ดูเหมือนไม่สนใจเราหรือเปล่านะคะ หรือเขาเป็นคนที่ดูแบบเข้าใจยากมากๆก็ได้นะ คนคนนี้ สี่เหรียญนะคะ แต่ว่ามันยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณอยากครอบครองไว้นะคะ เหมือนพลังงานของชาวกุมคุณค่อนข้างที่จะยึดติดกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ หรือว่าสี่ห้องหัวใจคุณก็ให้เขาหมดเลยนะคะ ไม่ได้มองใครเผื่อไว้เลย ไม่มีตัวสำรองเผื่อไว้เลยหรือเปล่านะ คุณทุ่มเต็มที่ให้กับความรัก ตรงนี้มากๆเลยก็ได้นะคะ ชาวกุม เจ็ดถ้วยอ่ะมันเต็มไปด้วยความฝันนะคะ เต็มไปด้วยเหมือนกับการให้โอกาสเขานะ แต่ว่าบางทีต้องระวังนะว่าเจ็ดถ้วยเนี่ย illusion นะคะ มันเป็นภาพลวงตา มันเป็นไพ่ของการมองความรักในแง่มุมที่มันเพ้อฝันมากเกินไปนะ คุณต้องเหมือนกับพยายามกลับมาอยู่กับโลกของความเป็นจริงบ้างนะคะ มันไม่ได้มีใครที่มัน perfect มีข้อดีซะทั้งหมดนะ อะไรที่ บางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดหรือเราคิดไปเนี่ย บางทีต้องระวังว่า เอ๊ะ เราคิดไป ไกลเกินกว่าความเป็นจริงหรือเปล่านะ ตรวจสอบข้อมูลนะคะ หรือว่า เช็คดูนะคะว่าตรงเนี้ยเขาจะให้ความมั่นใจในเรื่องราวความรักกับเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ นั้นมีไพ่อันนี้เข้ามาก็อาจจะต้องเตือนกันนิดนึงนะคะ ชาวกุมภ์นะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดูว่าเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ